ข่าวด่วนมาแล้วครับทุกคน ตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาอยู่ใต้ชายคาของสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องเจอมรสุมเจอดราม่าอะไรบ้าง วันนี้อุ้มจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ และทำไมแฟนคลับถึงยิ่งรักน้องเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ดราม่าแรกนะครับที่น้องเจอนะครับก็คือดราม่ากระโปรงมันยาวใช่ไหมครับ แล้วน้องเนี่ยเดินไม่ได้ จนทำให้น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับเผลอหน้าบึ้งออกมาครับ แต่ชาวเน็ตก็ดันไปจับผิดนะครับ ใน 5 วินาทีนั้นเอามาแคปลง TikTok บ้าง เอาไปแชร์ลงโลกโซเชียลบ้างนะครับทำให้คนเนี่ยเข้ามาต่อว่าน้องเยอะแยะมากมายเลย แต่อุ๋งอิ๋งนะครับก็ยิ้มรับกับดราม่าและพร้อมแก้ไขพัฒนาปรับปรุงนั่นเองนะครับสำหรับดราม่าแรกก็ทำให้แฟนๆนะครับยิ่งหลงรักน้องเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับทุกคนเรียกได้ว่าตอนนั้นพี่อุ้มก็ได้เอาคลิปน้องไปลง TikTok เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ ประมาณว่าปกป้องน้องนะครับและก็มีเหล่าบรรดากลุ่มต่างๆนะครับก็ save เข้าไปโอ้โหดราม่ากันเยอะแยะเหมือนกันสำหรับช่วงนั้นนะครับและเรื่องที่2นะครับที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเจอดราม่าเลยนั่นก็คือเรื่องเสียงของน้องนั่นเองนะครับเสียงของน้องก็คือบางคนเนี่ยบางกลุ่มจ้องที่จะเอาไปติติงนะครับบอกว่าน้องเนี่ย control เสียงยังไม่ได้ เสียงยังเพี้ยนบางคำนะครับและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็พยายามปรับปรุง จนตอนนี้ก็คืออุ้มเรียกว่าน้องเนี่ยเกือบ99%แล้วนะสำหรับเสียงของอุ๋งอิ๋งด้านหน้าเวทีนะครับเรียกว่าน้องพัฒนาอยู่ตลอดเวลาสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะและดราม่าที่2นี่แหละนะครับทำให้พ่อแม่ๆทุกคนเนี่ยยิ่งรักน้องเพิ่มมากขึ้นนะครับยิ่งมีคนมาตำหนิเท่าไหร่ คนก็ยิ่งรักน้องเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับดราม่าเรื่องที่3นะครับเป็นเรื่องที่น้องป่วยนั่นเองนะครับน้องเจ็บท้อง แล้วก็ ขึ้นไปบนเวทีนะครับแล้วก็มีพี่เลี้ยงนะครับเอาพัดลมไปเป่าให้นั่นเอง และคนบางกลุ่มนะครับก็ไปดราม่าน้องว่าน้องเนี่ยทำไมไม่ลาป่วยนะครับซึ่งวันนั้นอุ้มได้ไปถามคุณพี่หมอนอิงแล้วพี่หมอนอิงบอกว่า คนมารอน้องนะครับเป็นพันเป็นหมื่นเป็นร้อยเนี่ยนะครับน้องเนี่ยหอบความฝัน หอบความหวังของใครหลาย ๆ คนนะครับ ซึ่งคนมารอน้องที่หน้าเวทีเยอะแยะมากมายนั่นเองนะครับ น้องก็ทิ้งพ่อพ่อแม่แม่ FC ไม่ได้นะครับ น้องต้องไม่ว่าน้องจะเจ็บหรือจะป่วยยังไง ห้ามลามาสายน้องปฏิบัติกับตัวเองแบบนั้นนะครับ น้องก็ต้องขึ้นเวทีด้วยสปิริตที่โอ้โหเรียกได้ว่าเด็กอายุเท่านี้แล้วมีความรับผิดชอบขนาดนี้นะครับ ถือได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนที่มีสปิริตที่ดีมากๆ วันนั้นถึงจะร้องไม่ได้ แต่พ่อพ่อแม่แม่ FC เนี่ยก็ช่วยร้องจนจบเพลงนะครับอันนี้แหละนะครับเป็นดราม่าที่น้องเจอ และน้องนะครับก็ยังยอมรับและพัฒนาแก้ไขจนถึงทุกวันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยถือได้ว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ และเป็นคนที่น้อมรับกับคำติชม เขาเรียกว่าเป็นน้ำที่ยังไม่ได้เต็มแก้วนั่นเองนะครับน่ารักสุดๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับและล่าสุดพ่อโจเนี่ยก็ได้แต่งเพลงมรสุมต่างๆดราม่าต่างๆ ให้น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และอุ้มคิดว่าเพลงนี้ติดหนึ่งในมาแรงอีกแน่นอน มีโอกาสได้ฟังไกด์แล้วเหมือนทุกคนนะครับ เพราะมากนะครับ ก่อนจากไปคลิปนี้นะครับพี่อุ้มก็ฝากให้ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและก็อุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับล่าสุดมีคนแต่งตั้งนามสกุลให้พี่อุ้มเป็นอุ้มอิ้มเพชรบ้านแพงเป็นที่เรียบร้อย <laughs> นะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ไปแล้วนะครับ
บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อกะใจอ่อนล้า ถือไมค์เปื้อนหยดน้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อกะใจบ่ดี ไคแน่แต่มี FC พอได้ส่งความท้อ บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้ลา ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา คิดเห็นแต่หน้าผู้พาสร้างก่อ แบ้น้อยคนนี้ บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่อ อีหล่าของพ่อรอฝันเป็นจริง อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจหน้าฮ้านเด้อแฟน ฮักลูกให้มั่นให้แก่น กราบตักแฟนๆ ขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งให้ ลางเทื่อกะนั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเวที ฟ้าจังกลั่นแกล้ง เด็กน้อยตาดำส่ำวัย 16 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเว็นจ้า อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟน ฮักโลกให้มันให้แกนกราบตักแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลังเทือได้นั่งเลีย ลังเทือกะนั่งเสียใจ นั่งห้องไห้อยู่หลังเวที ฟ้าจังกันแกล้งเด็กน้อยตาดำซ้ำไว้16 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า
ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็น แสง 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 ตะเวน จ้า